แตนแตน นี่ค่ะพอเปิดมานะคะ การรอสินค้านะคะ ก็รอประมาณสักเกือบ ยี่สิบ วันนะคะ แล้วแต่ว่าขนส่งจะ มาช้ามาเร็วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อต่อนะคะ ที่เขามีมาให้เรา แบบนี้เนาะ ก็จะเหมือนตัวน้องแอรี่เลยค่ะ ตัวน้องแอรี่ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมี เป็นข้อต่อมาแบบนี้นะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราเอาน้องออกมาเลย ในกล่องนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะคะ น้องมิเชลของเราเห็นไหมผิวคล้ำแต่ว่าดูสวยนะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะนะคะ ตรงช่วงหัวตรงนี้ นี่ทำการแกะค่ะ แกะนะคะ นี่หน้าน้องสวยมาก นี่ผมสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ น้องบาย แบ๊วมาก น้องแบ๊วมาก สีผมน้องก็สวย นี่ค่ะ สีผมน้องสวยมากๆนะคะ แล้วน้องก็แบ๊วมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้องเขาก็น่าจะแบ๊วมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็น บลายธ์รีเจค นะคะ ตัวนี้ตาเขาสวยด้วยนะคะ นี่ตาเขาก็หวานเนาะ สีนี้สวยมาก เนี่ยจะออกประมาณเขียวๆนะคะ อันนี้ก็คือสีที่สองแล้วนะคะ อีกสีหนึ่ง นี่ สีนี้ก็สวยดีค่ะ นี่นะคะ น้องเขาแบ๊วมาก สีสุดท้ายค่ะ ว้าว สีนี้สวยมากเลย สีน้ำตาล น้องแบ๊วมากเลยนะคะ นี่ ฟูลิงน้องนะคะ ก็จะเป็น สีเดียวกับสีผิวน้องเลย ก็คือ เป็นผิวสีเข้มนะคะ ทำไมส้มถึง ชอบน้องบายผิวสีเข้ม ส้มว่าน้องบายทุกตัวมีเสน่ห์นะคะ สำหรับส้มเนี่ย ส้มมีน้องแอรี่แล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้บลายผิวสีเข้ม ก็เลยเลือกน้องมิเชลมานะคะ ผมน้องยุ่งแล้ว <laughs> สะบัดค่ะ สะบัดต่อไม่รอนะ เริ่มค่ะ นี่ผมน้องก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม เปรี้ยวมาก ส้มวางแผนว่าน้องเนี่ยอยากให้น้องเป็นนางแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องคือต้องเลิศ ต้องเป็นนางแบบได้อะไรได้อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออจะวางให้จะวางตัวน้องเนี่ยให้เป็นนางแบบอะไรเงี้ยค่ะ body น้องนะคะก็ ถือว่า body ดีนะ นี่ก็สามารถแบบหมุนตัวได้นะคะ หมุนตัวได้อย่างนี้อ่ะ นะคะ แล้วก็สามารถยกมือได้ นะ ยกมือได้หมดเลย แบบนี้ body ข้อต่อก็มีข้อดีมากๆประมาณนี้นะคะ โอเค
เราได้แอบไปตัดผมน้องมาค่ะ ตอนแรกน้องเป็นผมยาวเนาะ ก็เลยไปตัดให้น้องเป็นผมสั้น แล้วก็ทำการรื้อน้องนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้องเนี่ย sleep eye ได้ เนี่ยค่ะ ทำเสร็จแล้วน้องก็จะหลับตาได้แบบนี้เลย เห็นไหมคะแบลสุดๆเลย น้องมิเชล ว้าว